ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คือคติพจน์ประจำใจของผู้คนมากมาย การทุ่มเททำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วรอให้ชีวิตดีขึ้นอย่างที่หวังไว้สักวัน ไม่ว่าจะรอให้รวยขึ้น เก่งขึ้นหรือประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ทว่าบางคนต้องรอถึง สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หรือที่แย่กว่านั้นคือต้องรอไปตลอดชีวิต แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถเร่งความสำเร็จจากอนาคตให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า วิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต หนังสือเล่มนี้จะเผยกฎแห่งความสำเร็จ ยี่สิบห้า ข้อ จากผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลก ที่เรียบง่าย ใช้ได้จริงและช่วยเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับล้านล้าน ไม่ว่าสิ่งที่คุณวาดฝันไว้จะเป็นอะไร แค่นำกฎเหล่านี้ไปใช้ คุณจะเห็นตัวเองประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ราวกับกำลังนั่งไทม์แมชชีนไปในอนาคตเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้เขียนโดยแจ็คแคนฟิลด์ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จ และการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานชั้นนำของโลก ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้ช่วยเหลือผู้คนนับแสนให้บรรลุความฝันของตัวเอง หนังสือของเขาติดอันดับขายดีของหนังสือพิมพ์ The New York Times มากถึง สิบเอ็ด เล่ม เขามาจากครอบครัวที่มีฐานะขัดสน ชีวิตวัยรุ่นของเขามีเงินแทบไม่พอยาไส้ แต่เขาใช้สองมือเปล่า พลิกชีวิตที่กระเสือกกระสนของคนธรรมดา ให้กลายเป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์ระดับมหาเศรษฐีพันล้าน มีลูกศิษย์ลูกหาในทุกวงการทั่วโลก เขามีครอบครัวที่อบอุ่น เขาทำได้อย่างไรพวกเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน มันไม่สำคัญว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เพราะกฎเหล่านี้จะเป็นเข็มทิศนำทาง และช่วยให้เป้าหมายในใจคุณกลายเป็นจริงได้ในที่สุด ถ้าคุณเรียนรู้ ซึมซับ และนำไปประยุกต์ใช้อย่างจริงจังทุกวัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่คุณไม่เคยนึกฝันมาก่อน จิมรอน เขาบอกว่า คุณจ้างคนอื่นให้วิดพื้นแทนคุณไม่ได้ คุณจะต้องทำด้วยตัวเอง เพราะไม่มีใครทำสิ่งเหล่านี้ให้คุณได้ หนังสือเล่มนี้จะให้แผนที่นำทางกับคุณ แต่คุณต้องขับรถไปเอง หนังสือเล่มนี้จะสอนกฎต่างๆให้คุณ แต่คุณต้องนำไปประยุกต์ใช้เอง ถ้าคุณเลือกที่จะทุ่มเทความพยายาม ผู้เขียนสัญญากับคุณได้เลยว่า ผลตอบแทนนั้นจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน การฝึกฝนตามกฎแห่งความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้ เป็นการฝึกแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นจงอดทน จงพยายามและทำต่อไป อย่าล้มเลิกแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ในที่สุด เพราะกฎเหล่านี้ใช้ได้ผลเสมอ กฎข้อที่หนึ่ง รับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า คุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างของคุณขึ้นมาเอง คุณต้องเข้าใจว่าคุณคือต้นเหตุของประสบการณ์ชีวิตของคุณทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว มันคือเรื่องราวที่ต้องเกิดขึ้น การยอมรับว่าคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเองทั้งหมด คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมการสร้างอนาคตที่คุณปรารถนาได้ กฎข้อที่สอง เข้าใจให้ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงอยู่ตรงนี้ คุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร ถ้าคุณไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิต การเดินทางของคุณอาจออกนอกลู่นอกทางได้ไม่ยาก ชีวิตของคุณจะตุปัดตุเปและล่องลอยไปได้อย่างง่ายๆ โดยแทบจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆเลย แต่ถ้าคุณมีจุดมุ่งหมายสักอย่างหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเข้าที่เข้าทาง การเดินไปตามจุดมุ่งหมาย หมายถึงคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณรักที่จะทำ ทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีและทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณให้สำเร็จ เมื่อคุณเดินไปตามจุดมุ่งหมายได้จริงๆ ผู้คน ทรัพยากรและโอกาสต่างๆที่คุณต้องการ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณเองโดยธรรมชาติ และโลกใบนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไปพร้อมๆกัน เพราะเมื่อคุณทำในสิ่งที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงในชีวิต การกระทำทุกอย่างของคุณจะสนับสนุนผู้อื่นไปโดยอัตโนมัติ กฎข้อที่สาม ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร หนึ่งในเหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการคือ พวกเขายังตัดสินใจไม่ได้ว่าต้องการอะไร พวกเขายังไม่ได้กำหนดความปรารถนาของตน ให้มีรายละเอียดและดึงดูดใจมากพอ วิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งในการเริ่มต้นอธิบายสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคือ เขียนสิ่งต่างๆที่คุณต้องการทำ สามสิบ อย่าง สิ่งต่างๆที่คุณต้องการมี สามสิบ อย่าง และสิ่งต่างๆที่คุณต้องการจะเป็นก่อนตายอีก สามสิบ อย่าง จากนั้นคุณก็แค่ตัดสินใจลงมือทำ กฎข้อที่สี่ เชื่อว่าเป็นไปได้ นโปเลียนฮิลเคยพูดไว้ว่า คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการจะเป็น เพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่นและลงมือทำตามศรัทธาของคุณ สิ่งใดก็ตามที่สมองสามารถเข้าใจและเชื่อได้ มันจะทำให้สำเร็จได้ ที่จริงแล้ว สมองเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่สามารถมอบสิ่งที่คุณต้องการให้คุณได้ เพียงแต่คุณต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นไปได้ กฎข้อที่ห้า เชื่อในตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการสร้างชีวิตในฝันของคุณ คุณต้องเชื่อว่าคุณมีความสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้น คุณต้องเชื่อว่าคุณมีดีพอและสามารถดึงมันออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ คุณต้องเชื่อในตัวคุณเอง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความเชื่อลึกๆจากก้นบึ้งของจิตใจว่า คุณมีความสามารถ มีทักษะ มีพรสวรรค์ และมีจิตใจซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่พึงปรารถนาได้ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องเลิกพูดคำว่าฉันทำไม่ได้ เพราะคำว่าฉันทำไม่ได้ มันจะดูดพลังในตัวคุณออกไป มันจะทำให้คุณอ่อนแอลงเรื่อยๆ เวลาที่คุณพูดมันออกมา สมองของคุณถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาและไปให้ถึงยังเป้าหมายที่กำหนดไว้ ถ้อยคำต่างๆที่คุณคิดและพูดออกมา มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นคุณต้องยืดอกรับผิดชอบ ในการกำจัดคำว่าฉันทำไม่ได้ออกไปจากพจนานุกรมของคุณ กฎข้อที่หก จงหวาดระแวงในทางบวก แทนที่จะเชื่อว่าโลกกำลังวางแผนเพื่อทำอันตรายคุณ ให้คุณเชื่อว่าโลกรอบตัวกำลังวางแผนมอบสิ่งดีๆให้คุณ แทนที่จะมองปัญหาหรือเหตุการณ์ลำบากในทางลบ ให้คุณถามตัวเองว่าจะใช้เหตุการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้อย่างไร กฎข้อที่เจ็ด ปลดปล่อยพลังแห่งการตั้งเป้าหมาย เมื่อคุณรู้จุดมุ่งหมายในชีวิตและกำหนดวิสัยทัศน์ เพื่อทำสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาอย่างแท้จริงให้กระจ่างชัดแล้ว คุณต้องแปลงมันให้อยู่ในรูปของเป้าหมายและจุดประสงค์ ที่เฉพาะเจาะจงและวัดผลได้ จากนั้นก็ลงมือทำไปตามนั้นด้วยความแน่ใจว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จ สมองเป็นกลไกหนึ่งของการเสาะหาเป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะกำหนดเป้าหมายใดให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ สมองมันจะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริง กฎข้อที่แปด แบ่งให้เล็กลง ในบางครั้งเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณอาจดูยากเกินกว่าจะทำได้จริง ในความเป็นจริงแล้วคุณสามารถแบ่งเป้าหมายขนาดใหญ่ ให้เป็นงานที่เล็กลงแล้วทำมันให้สำเร็จไปทีละชิ้นได้ มันเป็นวิธีที่สามารถทำให้เป้าหมายใหญ่ๆกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ จงแบ่งเป้าหมายของคุณให้เล็กลง ด้วยการกำหนดขั้นตอนการทำในแต่ละขั้น แล้วลงมือทำมันให้สำเร็จ กฎข้อที่เก้า ความสำเร็จทิ้งร่องรอยไว้ สิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งโอกาสและความมั่งคั่งเฉกเช่นปัจจุบันนี้คือ มีใครบางคนได้ทำแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจะทำไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ การมีอิสรภาพทางการเงิน การลดน้ำหนัก การวิ่งมาราธอนหรือการดูแลสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีใครบางคนทิ้งร่องรอยของความสำเร็จเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ในรูปแบบของหนังสือ ของคู่มือ ของรายการวิทยุและโทรทัศน์ ทิ้งเอาไว้ในรูปแบบของหลักสูตรออนไลน์ การฝึกอบรมและอื่นๆอีกมากมาย หน้าที่ของคุณคือ เสาะหาร่องรอยความสำเร็จพวกนั้น ร่องรอยของคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการจะทำ จากนั้นก็นำข้อมูลไปเรียนรู้และใช้ประโยชน์ แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตเป็นเพียงแค่เกมลากเส้นต่อจุดเท่านั้น และจุดทุกจุดได้ถูกผู้อื่นลากสำเร็จไว้มาก่อนแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เดินตามพิมพ์เขียว ใช้ระบบหรือทำตามโปรแกรมที่พวกเขาให้มา กฎข้อที่สิบ ปล่อยเบรกมือ คุณเคยขับรถและจู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่ายังดึงเบรกมือเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าเคยแล้วคุณทำอย่างไร คุณเหยียบคันเร่งหนักขึ้นหรือคุณปล่อยเบรกมือ แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณต้องปล่อยเบรกมือ เพราะมันเป็นวิธีที่ง่ายและทำให้รถเดินหน้าไปได้เร็วขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ขับรถไปตามเส้นทางโดยที่ดึงเบรกมือเอาไว้ในใจ พวกเขายึดติดกับภาพตัวเองในเชิงลบ หรือทนทุกข์อยู่กับประสบการณ์แย่ๆ พวกเขาบ่มเพาะความรู้สึกผิดและความสงสัยในตัวเองเอาไว้ เปรียบเสมือนคุกที่สร้างไว้กักขังตัวเอง การปล่อยเบรกมือ คือการปล่อยวางความเชื่ออันคับแคบของตัวเอง สามารถทำได้สามวิธีดังนี้ หนึ่ง กล่าวคำยืนยันและพูดกับตัวเองในเชิงบวกว่า ฉันมีในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการ และฉันเป็นในแบบที่ฉันต้องการ สอง สร้างภาพในใจอันทรงพลังว่ามีแล้ว ทำแล้ว และเป็นในสิ่งที่ต้องการแล้ว สาม เปลี่ยนพฤติกรรม กฎข้อที่สิบเอ็ด มองให้เห็นสิ่งที่ต้องการแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณมองเห็น เมื่อคุณนึกภาพเป้าหมายของคุณ ราวกับว่ามันได้บรรลุผลสำเร็จแล้ว ความไม่สอดคล้องจะถูกสร้างขึ้นมาในระดับจิตใต้สำนึกของคุณ ระหว่างภาพที่คุณมองเห็น กับสิ่งที่คุณมีอยู่จริงในปัจจุบัน การนึกภาพความสำเร็จทุกวัน จะทำให้จิตใต้สำนึกเยียวยาความไม่สอดคล้องนั้น มันจะกำหนดระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัว เพื่อเปิดรับบางสิ่งบางอย่างที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย มันจะกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณ ให้สร้างทางออกเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณจะตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับความคิดใหม่ๆ คุณจะพบว่าตัวเองคิดอะไรใหม่ๆออก ในขณะที่กำลังอาบน้ำ เดินเล่นและขับรถไปทำงาน และมันจะเพิ่มแรงจูงใจของคุณ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองทำสิ่งต่างๆ เพื่อไปสู่เป้าหมายได้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้ ทั้งหมดจะเกิดขึ้นแบบทันทีทันใด นักจิตวิทยาบางคนกล่าวอ้างว่า การนึกภาพเพียงหนึ่งชั่วโมงมีค่าเท่ากับการลงมือทำเจ็ดชั่วโมง อาจเป็นคำกล่าวอ้างที่ฟังดูเกินจริง แต่ก็มีประเด็นสำคัญที่แฝงอยู่ นั่นก็คือ การนึกภาพเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในกล่องเครื่องมือแห่งความสำเร็จของคุณ จงแน่ใจว่าคุณได้นำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณไม่จำเป็นต้องนึกภาพความสำเร็จในอนาคตทั้งชั่วโมง แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็มากพอแล้ว กฎข้อที่ สิบสอง ปฏิบัติตัวราวกับว่า หนึ่งในสุดยอดกลยุทธ์สู่ความสำเร็จคือ จงปฏิบัติตัวราวกับว่าคุณได้อยู่ในจุดที่คุณต้องการแล้ว ซึ่งหมายถึง การคิด การพูด การแต่งกาย การปฏิบัติตัว และรู้สึกเหมือนเป็นคนที่บรรลุเป้าหมายนั้นแล้วจริงๆ การทำเช่นนี้จะส่งคำสั่งอันทรงพลังไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อหาวิธีการอันสร้างสรรค์เพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้ โดยมันจะตั้งโปรแกรมให้ระบบประสาทที่ทำให้จิตใต้สำนึกตื่นตัว ในสมองของคุณ เริ่มสังเกตสิ่งใดก็ตามที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ และมันจะส่งข้อความอันหนักแน่นไปสู่จักรวาลว่า เป้าหมายนี้คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ กฎข้อที่ สิบสาม ลงมือทำ ผู้คนมากมายไม่ลงมือทำเพราะกลัวความล้มเหลว ในทางตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จจะตระหนักรู้ว่าความล้มเหลวนั้นเป็นสิ่งสำคัญของกระบวนการเรียนรู้ พวกเขารู้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงวิธีหนึ่ง ที่เราจะได้เรียนรู้จากการทดลองและความผิดพลาด นอกจากจะต้องเลิกกลัวความล้มเหลวแล้ว เรายังต้องเต็มใจที่จะล้มเหลวหรือกระตือรือร้นที่จะล้มเหลวด้วยซ้ำ โลกไม่ได้ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณรู้ แต่ให้ผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำ สัจธรรมแห่งความสำเร็จอันเที่ยงแท้คือ จักรวาลตอบแทนให้กับการกระทำ มันเป็นกฎที่เรียบง่ายและเป็นจริง มันน่าประหลาดใจ ที่ผู้คนจำนวนมากจมปลักอยู่กับการวิเคราะห์ การวางแผนและการจัดระบบ ทั้งที่สิ่งเดียวที่พวกเขาควรจะทำที่สุดคือการลงมือทำต่างหาก เมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำ มันจะเป็นการจุดชนวนให้สิ่งต่างๆ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มันจะทำให้คนรอบข้างรู้ว่าคุณเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ ผู้คนจะเริ่มเข้าใจและสนใจคุณ ผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกันจะกลายมาเป็นแนวร่วมของคุณ คุณจะเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆจากประสบการณ์ของคุณ ซึ่งไม่อาจเรียนรู้ได้จากการรับฟังจากผู้อื่นหรือจากการอ่านหนังสือ คุณจะเริ่มได้รับข้อมูลป้อนกลับว่าต้องทำอย่างไรให้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าสับสนมันจะเริ่มชัดเจน สิ่งที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมองว่ายากมันจะเริ่มง่าย คุณจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่สนับสนุนและให้กำลังใจคุณเข้ามา สิ่งดีๆทั้งหมดจะเริ่มไหลหลากเข้ามาหาทันทีที่คุณลงมือทำ กฎข้อที่สิบสี่ สัมผัสถึงความกลัวแล้วลงมือทำ ความกลัวนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มต้นโครงการใหม่ ออกเดินทางครั้งใหม่หรือออกไปเผชิญโลกกว้าง ความกลัวจะปรากฏขึ้นเสมอ น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งไม่ให้พวกเขาทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ฝันเป็นจริง ในทางตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่ปล่อยให้ความกลัวฉุดรั้งพวกเขา จากการทำอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการจะทำหรือต้องทำ ความกลัวนั้นเป็นสิ่งที่ต้องรับรู้ เป็นสิ่งที่ต้องประสบพบเจอและมีอยู่ตลอดการเดินทาง จงสัมผัสถึงความกลัวแล้วลงมือทำ กฎข้อที่สิบห้า ขอ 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 การร้องขอเป็นกฎแห่งความสำเร็จที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่ง หากคุณกลัวการร้องขอ คุณอาจกำลังถ่วงตัวเองเอาไว้ การไม่ขอข้อมูล ไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่ขอแรงสนับสนุน ไม่ขอเงินและไม่ขอเวลาที่คุณต้องการ อาจทำให้ความฝันของคุณไม่เป็นจริง จงเริ่มต้นร้องขอตั้งแต่ตอนนี้ เพราะในประวัติศาสตร์นั้นเต็มไปด้วยตัวอย่างของความร่ำรวยอันเหลือเชื่อ และประโยชน์อันน่าตกตะลึงที่ผู้คนได้รับมาอย่างง่ายดายจากการร้องขอ กฎข้อที่สิบหก อย่ายอมรับการถูกปฏิเสธ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จคือ การไม่ล้มเลิกความพยายาม เมื่อผู้พันแซนเดอร์ออกจากบ้าน พร้อมกับหม้อทอดความดันสูงและไก่ทอดสูตรพิเศษ เขาถูกปฏิเสธมากกว่า สามร้อย ครั้ง ก่อนที่จะพบคนที่เชื่อในความฝันของเขา เพราะเขาไม่ยอมรับการถูกปฏิเสธมากกว่า สามร้อย ครั้ง ปัจจุบันนี้เขาจึงมีร้าน เค เอฟ ซี มากกว่า หนึ่งหมื่น สาขาในกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ถ้าคนคนหนึ่งตอบปฏิเสธคุณ อย่าจมปลักอยู่กับความกลัวหรือขุ่นข้องหมองใจ จงเข้าไปหาบุคคลต่อไป จงจำเอาไว้ว่า จะต้องมีใครสักคนในที่ใดที่หนึ่งที่จะตอบตกลงกับคุณ กฎข้อที่ สิบเจ็ด ใช้ข้อมูลป้อนกลับให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็วขึ้น คุณจำเป็นต้องเปิดใจยอมรับ และรวบรวมข้อมูลป้อนกลับทั้งหมดที่สะท้อนมาหาคุณ ซึ่งเรามักจะชอบข้อมูลป้อนกลับเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มันบอกเราว่าเส้นทางที่เราเดินและสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ข้อมูลป้อนกลับเชิงลบ เป็นประโยชน์มากพอกับข้อมูลป้อนกลับเชิงบวก เพราะมันจะบอกเราว่า เราอยู่นอกเส้นทาง เรากำลังมุ่งหน้าไปผิดทาง เราต้องทำให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะไปถึงจุดหมายและบรรลุความฝันของเราในที่สุด กฎข้อที่ สิบแปด มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงธุรกิจ กีฬา หรือศิลปะแขนงใดๆ ล้วนมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณจำเป็นต้องเรียนรู้และถามตัวเองว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร ฉันจะทำมันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อย่างไร ฉันจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและพัฒนาความสามารถได้อย่างไร การถามตัวเองเช่นนี้ คือการเริ่มต้น เริ่มต้นที่จะเดินไปตามเส้นทางของการปรับปรุงตลอดชีวิต ซึ่งจะรับประกันความสำเร็จของคุณได้อย่างแน่นอน กฎข้อที่ สิบเก้า ฝึกความอดทน ความเพียรพยายามน่าจะเป็นสิ่งที่พบได้มากที่สุดในคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง พวกเขาอดทนและไม่ล้มเลิก ยิ่งมีความเพียรพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากเท่านั้น และถ้าพยายามได้นานพอ ก็จะไปถึงเป้าหมายในที่สุด กฎข้อที่ ยี่สิบ ฝึกฝนกฎแห่งเลขห้า กฎแห่งเลขห้าคือในทุกๆวันเราจะทำสิ่งเฉพาะเจาะจงห้าอย่าง ที่จะช่วยให้เป้าหมายของเราเสร็จสมบูรณ์ ถ้าคุณทำไปทีละเล็กละน้อยเป็นจำนวนห้าอย่างทุกวัน สี่สิบ ปีข้างหน้า ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเขียนวันละห้าหน้า มันจะกลายเป็นเอกสาร เจ็ดหมื่นสามพัน หน้า ซึ่งเท่ากับหนังสือหนา สามร้อย หน้าจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม เล่ม ถ้าคุณออมเงินวันละห้าบาท มันจะกลายเป็นเงิน เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ถ้าคุณลงทุนในดอกเบี้ยทบต้นที่ได้เพียง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวันละห้าบาท ในปลายปีที่ สี่สิบ คุณจะสะสมมรดกกองเล็กๆไว้ สามแสนห้าพัน บาท ลองทำดู แล้วคุณจะรู้ว่ากฎแห่งเลขห้าเป็นกฎเล็กๆที่ทรงพลัง กฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ห้อมล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณต้องเริ่มคบหาสมาคมกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องอ่านในสิ่งที่พวกเขาอ่าน ต้องคิดในแบบที่พวกเขาคิด และต้องทำในแบบที่พวกเขาทำ จงพยายามล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดเชิงบวก คนที่เกื้อหนุนและเติมพลังให้กับคุณ จงมองหาผู้คนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ ที่จะคอยกระตุ้นคุณให้เดินตามความฝันของตัวเอง กฎข้อที่ ยี่สิบสอง ขจัดความยุ่งเหยิงและความไม่สมบูรณ์ของคุณ สิ่งที่รบกวนจิตใจของคุณในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างความเสียหายให้กับความสำเร็จของคุณได้ ดังนั้น คุณต้องกำจัดมันออกไป จดสิ่งต่างๆที่กวนใจและสร้างความรำคาญใจให้กับคุณ แล้วจัดการขจัดมันออกไปทีละอย่าง กฎข้อที่ ยี่สิบสาม พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จขึ้นมาใหม่ปีละสี่อย่าง การศึกษาและวิจัยในปัจจุบันพบว่า ถ้าคุณทำพฤติกรรมใดซ้ำๆกันเป็นเวลา สิบสาม สัปดาห์ พฤติกรรมนั้นๆจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ ยี่สิบ นาทีต่อวัน หรือการทบทวนเป้าหมาย การเพิ่มพฤติกรรมหนึ่งๆเข้าไปอย่างมีระบบ จะปรับปรุงรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมหาศาล กฎข้อที่ ยี่สิบสี่ พุ่งเป้าไปที่พรสวรรค์หลักของตัวคุณ มนุษย์เรามีพรสวรรค์ซ่อนอยู่ในตัวเอง ซึ่งหมายถึงสิ่งที่คุณรักที่จะทำ และทำออกมาได้ดีมาก มันเป็นสิ่งที่แทบไม่ต้องใช้ความพยายาม และมอบความสนุกให้กับคุณได้อย่างมากมาย ถ้าคุณสามารถหาเงินจากมันได้ คุณก็จะมีงานที่สร้างรายได้ให้คุณไปตลอดชีวิต จงเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วเงินจะตามมาเอง กฎข้อที่ ยี่สิบห้า ลงมือทำ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลย สำหรับการเริ่มต้นแล้วไม่มีเวลาไหนที่เป็นเวลาที่ดีที่สุด กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือ ให้นำความรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปลงมือปฏิบัติ คุณไม่สามารถทำทั้งหมดได้ในครั้งเดียว แต่คุณสามารถเริ่มต้นได้ในหนังสือเล่มนี้มีกฎ ยี่สิบห้า ข้อ เริ่มต้นทำตามกฎที่นำเสนอทีละข้อ พัฒนาตัวเองต่อไปทีละเล็กละน้อยทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ นิสัยของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี และคุณจะมีวินัยในตัวเองมากขึ้น จงจำไว้ว่า สิ่งใดก็ตามที่มีคุณค่าล้วนต้องอาศัยเวลาทั้งนั้น ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืน ผู้เขียนเองต้องใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้ และปฏิบัติตามกฎทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ จงใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ของเขาซึ่งได้ทิ้งร่องรอยไว้ ทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อพาตัวเองขึ้นไปอีกระดับนั้นอยู่ที่นี่หมดแล้ว จริงอยู่ว่ายังมีสิ่งต่างๆที่คุณยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติม แต่กฎพื้นฐานในด้านต่างๆถูกกล่าวถึงอย่างครอบคลุมแล้ว จงให้คำมั่นที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ และใช้กฎเหล่านี้เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่คุณฝัน ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ วิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ